วัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Cheongidan Illuminating นะครับผมซึ่งเป็นเซตสี่ชิ้นนะครับผมว่าแต่ละชิ้นเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างนะครับเซตนี้ก็จะเน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสมีออร่านะครับลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื่นนุ่มนวลให้กับผิวนะครับทำให้ผิวดูเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับในเซตก็จะประกอบด้วยสี่ชิ้นดังนี้นะครับผมก็จะมีเป็น First Care ตัวเซรั่มนะครับตัว Eye Serum แล้วก็ตัวครีมนะครับชิ้นแรกที่จะแนะนำเลยในเซตนะครับก็จะเป็นตัวของกลุ่ม First Serum จะเป็นสูตรเนื้อน้ำนะครับผมบางเบาซึมซับง่ายไหมสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะชิ้นนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบปลื้มเลยนะครับเพราะใช้หลังล้างหน้าแล้วก็ใช้เป็นน้ำตบตบทั่วผิวหน้าได้เลยเป็น First Care ชิ้นแรกนะครับชิ้นต่อไปชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นตัว Essence หรือเซรั่มนั่นเองเน้นเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะครับปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกันลดเลือนรอยดำนะครับบนผิวหน้านะครับจุดกระฝ้าต่างๆนะครับชิ้นที่สามก็จะเป็น face cream นะครับลักษณะการใช้ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ First Care ก่อนตามด้วย Eye Serum Essence นะครับแล้วก็ตัวครีมนะครับจริงๆอะ pattern นี้สามารถใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับสำหรับในเซตนี้ก็จะมีชิ้นใหม่มาอยากแนะนำด้วยนะครับผมก็คือตัว Cheongidan Illuminating Refining Pad นะครับผมก็ใช้แทนโทนเนอร์ได้เลยชิ้นนี้เป็น product ใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่ง launch ออกมานะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณหกสิบแผ่นนะครับก็สามารถใช้เช็ดหลังล้างหน้าได้เลยนะครับช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวก็เรียกว่าทำให้การใช้บำรุงผิวเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับผมเพราะตัวแผ่นสำลีที่ใช้เนี่ยเป็นแผ่นลักษณะของไมโครไฟเบอร์นะครับผมคือลดการระคายเคืองของผิวได้ดีและส่วนผสมที่เป็นตัวยาที่อยู่ในตัวของไมโครไฟเบอร์ชิ้นนี้นะครับผมก็คือเป็นสูตรของชะเอมนะครับผมคือรากชะเอมคือเน้นในเรื่องการปลอบประโลมผิวแล้วลดการระคายเคืองอยู่แล้วนะครับตัวแผ่นสำลีเนี่ยจะมีอยู่สองด้านนะครับผมด้านหนึ่งจะใช้สครับมันจะเป็นลักษณะปุ่มๆนะครับผมอีกด้านนึงจะเป็นแบบเรียบเนียนก็คือสำหรับการเช็ดนะครับสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับลักษณะแผ่นก็เป็นแบบนี้ด้านนี้คือจะเป็นด้านเรียบนะครับส่วนอีกด้านก็จะแตกต่างเลยจะเป็นปุ่มแบบนี้ก็คือใช้สำหรับการสครับนะครับยังไงก็ขอฝาก product ชิ้นใหม่ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ